คำเตือน ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาพบกันกับ
อดัมอีกเช่นเคยไงล่ะน้องๆนี่ตอนนี้เนี่ยไอ้กอจิกำลังเช็ดตัวให้อดัมอยู่นะครับผมเพราะว่าอดัมเนี่ยได้ไปทำการ เอ่อลงอักขระเต็มตัวเลยน้องๆเห็นไหมอืมบอกเลย เจ๋งจีโคตรเท่นะน้องๆน้องๆดูโอ้โหอดัมมีคาบุกิที่แขนขวาแล้วก็งูด้วยหนึ่งตัวนะน้องๆนะมันอันนี้ไม่ใช่งูกิงกองนะเป็นงูเห่านะโอ้โห ก็จิเดี๋ยวนี้เนี่ยเออเอ็งเอ้ยถูอะไรก็จิ ก็จิถูอะไรอ่ะเออเอออ๋อถูมือถูมือน้องๆ <laughs> ตอนนี้ก็จีดีผันตัวเป็นช่างสักแล้วนะครับน้องๆดูสิโอ้โห ก็แบบว่าตอนนี้เนี่ยมีคนมาสักกับก็จีเต็มเลยนะครับผมอืแต่ว่าอดัมเนี่ยขอแซงคิวนะครับก็เลยได้มาสักก่อนใช่ไหมก็จี
โอ้ย คิวตั้งเยอะตั้งแยะ ยันมาขอลัดคิวอีกแถมไม่จ่ายตังค์ด้วย ก็จีจะเอาอะไรเด็ก ตอนนี้เนี่ยไปเอาสีทาบ้านมาสักให้มันดีๆมั้งแม่มันเอ้ยแต่ด้วยความเป็นศิลปิน ความติสของก็จีเองก็อยากจะลองหา ใครมาสักหาหมูหาหมามาสักบ้าง แต่ว่าพอดีเวนนี่มันมาให้สักพอดี ลูกค้าคนแรกจะเรียกลูกค้าหรือเปล่าไม่จ่ายตังค์โอเคถือว่าเป็นหนูทดลองตัวเลขของก็จีละกันโอ้กำลังดี <laughs> ก็จีพูดในใจไม่ได้รู้แต่ว่าให้มาให้มันรู้หรอก
โอเคน้องๆจังหวะนี้อดัมก็จะไปโชว์รอยสักนะครับผมแต่ว่าถามว่าทำไมถึง มีรอยสักอย่างนั้นน่ะน้องๆก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอดัมจะได้ออกจากการเป็น คนธรรมดาแล้วนะน้องๆเอออดัมเนี่ยมองการไกลนะครับด้วยการที่จะไปเป็นโจรสลัดยังไงล่ะน้องๆตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีหนึ่งในสี่จักรพรรดิมาจอดเรือเทียบท่าที่เมืองของอดัมนะครับอดัมเนี่ยก็ว่าจะไปเที่ยวที่เรือเขาซะหน่อยนะแบบว่าไปขอเป็นลูกเรือคนที่เท่าไหร่อะหกเจ็ดแปดอะน้องๆเออ ไปกันเลยดีกว่าอู้เราดูเอสพันคันนี้ดีโคตรแรงเลยน้องๆโอ้โหอดัมไปแต่งมานะโคตรเท่อืมเออเดี๋ยวเออเออชิบหายแล้วชนคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บนึงคุณพี่ครับเป็นอะไรหรือเปล่าคุณพี่คุณพี่อดัมจะจ่ายค่าเสียหายคุณพี่คุณพี่อย่าวิ่งเร็วโอ้โอ้เหนื่อยอ๋อน้องๆ อดัมเหนื่อยแล้วครับผมวิ่งตามคนนั้นไม่ทันนะโอ้โหเสียดายจังว่าจะจ่ายค่าแบบว่าค่าเสียหายให้หน่อยส่วนพี่ๆตากล้องก็สองคนก็เอ่ออย่าเอาคลิปของอดัมไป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 ออกข่าวนะครับผมก็แบบว่าเดี๋ยวอดัมให้สิบบาทอะเออ อะพี่ว่าไง
มันจะไปพออะไรล่ะน้องชายพี่มีสองคนล่ะสิบบาทมันก็แบ่งกันได้แค่คนละห้า โอ้โห ซื้อมาม่ากินยังไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ซองละเจ็ดบาท
เอ้ยอืมเอาไงดีน้องๆอืมอดัมต้องต้องเอาตังไปสมัครเป็นลูกเรือของโจรสลัดด้วยติอืมยังไงดีน้องๆช่วยดำหน่อยดิขอตังค์หน่อยได้เปล่า น้องๆอยากช่วยดำแล้วก็ให้น้องช่วยกันกดถูกใจให้ดำนะครับผมดำได้ได้ตังค์นะมีตังค์มาจ่ายค่าปรับเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ดิไอพวกนี้มันรีดไถ ไอพวกบิสาซีบ โอเค พี่ผมเอาตรงๆเลยนะผมมียี่สิบพี่พอใจปะสองคนคนละสิบบาทเออว่ามาเลย
โอ้ยก็ตึงมืออยู่นะคนละสิบบาทเนี่ย วินมอไซค์เดี๋ยวนี้เขาคิดสิบห้าแล้วน้องชายเอาเป็นว่าคนละห้าสิบขาดตัวถ้าไม่ออกแบบว่าถ้าเอ็งไม่ให้พี่แล้วก็ข่าวเอ็งออกหัวกระแสแน่
ไม่เอาหรอกโอเคคนละห้าสิบก็ได้แม่งเอ้ยขู่ด้วยหัวกระแสโอ้ไม่อยากไปไปแบบว่าไปเจอพี่หนุ่มกันชนหรอกโอ้โหเดี๋ยวโดนเล่นนะน้องไปดีกว่าเฮ้ยเราจะไปสมัครเป็นโจรสลัด <laughs> ไปเป็นโจรสลัดแล้วน้อง โอ้ เลี้ยวโอ้โห เฮ้ยจะฮึบ โอ้ โอ้ เออเออชน เฮ้ยรถบรรทุกตัดหน้า เหลียวหลบได้ทันไม่มีทางไปแล้วไปแล้วเร่งไปอีกเร่งไปอีก อือหือ เสียงเป็นโคตรไพ่ร้อนเลยแล้วน้องโอ้โหบอกเลยเออโอ้ดับขอโทษดับเลี้ยวผิด ไปกันแล้วน้อง จังหวะนี้ไปเป็นราชาโจรสลัดใช้ได้เลยเชียวเลยเฮ้ยเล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 ยอืมนั่นไงน้องบอกเลยเอ้ยเรือเรือลำนั้นหรือเปล่าไม่ใช่หรอกไปกันไปกัน โอ้โหใครวะน่ะลอยไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ไม่สนใจไม่รู้ไม่สนใจ อืมโอ้เฮ้ย ใช่หรือเปล่าคันนี้ใช่หรือเปล่าน้อง อืออืออือตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ดูดิคนมาดูเต็มเลยน้องๆโอ้โห มาสมัครเป็นลูกเรือโจรสลัดแน่ๆเลยเนี่ยโอ้โหแล้วดูดิเรือมีเรือเต็มเลยน้องๆหรือว่านี่จะเป็นโอ้โหโจรสลัดหมวกฟางเฮ้ยโอ้โห นี่มันกองเรือสลัดหมวกกลุ่มหมวกฟางนี่หว่าน้องๆดูดิคนต่อแถวเต็มเลยแล้วใครวะน่ะเอ้ยใครใครใครอยู่บนหัวเรือวะน่ะหรือว่าจะเป็นไอ้ก้าเอ้ยโอ้ ไอ้ก้ามาสมัครเป็นลูกเรืออย่างนั้นเออเดี๋ยวนะน้องเราขอแบบว่าเอาเอาเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินวนดูก่อนนะครับผมดูลาดเรานะเออว่ามีพวกคนอื่นๆหรือเปล่ามีชงแข้งแชงคงแชงคูดหนวดดำอะไรเงี้ยเอออือหือบินบินขึ้นไอ้แมงปอลูกพ่อไปอืมโอ้โห ดูดิน้องๆนี่มันเรือ Going Merry โอ้โคตรเท่เลยโอ้โหดูดิเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะมีสวนส้มอยู่บนดาดฟ้าเรือด้วยโอ้โห ของจริงจ้าน้องๆโอ้โห เป็นไงเป็นไงใบเรือก็มีนะครับผมเอ้ยรู้สึกว่าจะมีคนเยอะอยู่นะหลายคนด้วยเดี๋ยวขอไปดูหัวเรือใกล้ๆเฮ้ยขับไม่เป็นขับไม่เป็นเออเออบาดบาดหรือเปล่าบาดหรือเปล่าเออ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 โอ้โหธงมันทำด้วยอะไรวะเนี่ยเออ โอ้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 เรือจะระเบิดหรือเปล่าเนี่ยอืมอืมเฮ้ยนี่ไม่กล้าดีว่าน้องๆไอ้กล้าอยู่บนบนเรือเฮ้ยนั่นเป็นแถวสมัครลูกเรือหรือเปล่าเฮ้ยจังหวะนี้นำต้องไปบ้างแล้ว เดี๋ยวขอเฮลิคอปเตอร์ไปจอดก่อนอืมเออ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  จอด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  อืมลงลงเลี้ยวเลี้ยวเออผู้ผู้หญิงหลบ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 โอ้โอ้โอ้ราคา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 ช่างหัวแม่งแล้วไปแล้วเว้ย <laughs> ฟิวไปเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จอดได้เองอะน้องๆมันมันไม่ใช่ขอดำมันนะ <laughs> คนที่ยืนดูอยู่เมื่อกี้เนี่ยอ่าไปแล้วแม่งเอ้ยชิบหายอุ้ยน่าเรือน้องๆเรือโคตรเยอะเลยกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแน่นอนนะครับผมอืมเดี๋ยวดำต้องไปไปสมัครบ้างจังหวะนี้ข้างล่างนะจะต้องมีเรือแน่นอนเพราะดำซื้อไว้ <laughs> หยอกเล่นนั่นไงน้องๆ <laughs> มีจริงด้วยแม่งเอ้ยอยากจะจับวาง จะไปเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยเจียว เออโดนไปอ้าโอ้โหรีบไปหน่อยหน้าหน้าขกตะแกรงเออหน้าหน้าเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อหน้าหน้าเป็นคนหล่อเออโอ้ดูน้องๆคาบุกิที่มือซ้ายและมือขวาโอ้โหซามูไรที่กลางอกแดงแป๊ดอืม เหมาะเป็นยากุซ่าจริงๆเลยไม่ใช่ดิกูจะเป็นยายากุซ่าทำไมเนี่ยกูจะเป็นโจรสลัดโอ้โห ไปน้องอืมโอ้โหเรือนี่ก็มีโอโอสตาร์ทได้ด้วยโอ้โหเงาวับเลยน้องเรือลำนี้หรือว่าอดัมจะเอาเรือลำนี้ออกทะเลวะเนี่ยเป็นโจรสลัดไงเออแบบว่าตั้งกลุ่มโจรสลัดอดัมขึ้นมา เอ้ยก็ดูเหมือนจะเท่นะอืมเฮ้ยน้องน้องหลบ เออ ไปไหนแล้ววะ ไม่ <laughs> เป็นไรน้องนั่นไงโอ้โหดูดิยังกันในการ์ตูนเลยวันพีซของจริงไปเอาเรือไปเทียบท่าโอ้โห เออชนเลยดำได้ขึ้นเรือง่ายๆไปครับผมเอ๊บเฮ้ยโดดเกาะบันไดไม่ใช่โอ้ดำน้ำเฉยบุดบุขึ้นบุขึ้นบุขึ้นโอ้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 เกือบขาดใจตายแล้วน้องแม่งเอ้ยบันไดขึ้นได้เปล่าอืมโอ้โหบันไดขึ้นได้ยังงี้เอาเรื่อง โอ้โหน้องๆฟังมีเสียงเพลงเสียงเพลงมาน้องๆอือ โอ้ยนี่ใครอ่ะ หรือว่าจะเป็นลูกเรือคนต่อไปหรือเปล่าอันนี้คือใครซันจิหรือเปล่าซันจิหัวเหลืองนี่หว่าหรือว่าคนนี้อุซบอุซบแน่ๆน้องๆใช่ไหม หัวยิกๆอย่างนี้อุซบแต่ว่าอุซบอ้วนขึ้นหรือเปล่าอ่ะเออไม่แน่ใจ <laughs> โอ้ไปเดินชมเดินชมเฮ้ยพี่โลก็มาเออพี่โลจะมาสมัครเป็นโจรสลัดเหมือนกันเออโอ้โหนี่โกอิงแมรี่เลยนะอ๋อเขามาตกปลานะน้องๆโดยเบ็ดอากาศอะดูดิ <laughs> ตกปลายังไงของเขาวะแม่งเอ๋ยเอ้ยได้ยินเสียงดนตรีป่ะน้องๆ เอ้ยมันต้องมีใครมาเล่นดนตรีอยู่ข้างบนนั้นเห็นแวบๆเหมือนเห็นแวบๆอืมเห็นขาแล้วเห็นขาแล้วเยอะเฮิบอ่ะเอา เอาไม่ใช่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเหรอ ไอ้เขาบ้าเองมาเล่นเล่นเล่นกีตาร์อะไรข้างบนนี้นี่ มีสวนส้มอยู่ข้างบนนี้แล้วเองมาทำอะไรเนี่ย อันนะ เล่นเล่นเล่นเพลงให้ส้มฟังงั้นหรือ ฮะ เอาถามไม่ตอบไอ้นี่เป็นใบ้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โอ้โหนำไปดีกว่าน้องๆเฮ้ยหัวเรือจะต้องมีแน่นอนน้องๆจะมีคนเยอะด้วยจังหวะนี้อดัมเนี่ยไปหัวเรือก่อนโอ้ยแต่ว่า มันเรือแมรี่จริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้โหดูดิ ลูฟี่จะต้องมาอยู่แถวนี้แน่นอนนะครับน้องๆเอ้ยโอ้โหนี่ไงมาแล้ว แล้วต่อแถวทำอะไรอ่ะ ไอ้ก้าอยู่ข้างบนนั้นเอ้า หรือว่า มันจะเป็นแค่เรือจำลองวะน้องๆ แล้วก็มีให้คนไปถ่ายรูปโอ้โห อย่าบอกนะว่าอดัมสักฟรีอ่ะโอ้โห จบจบกันจบกันน้องๆแม่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่นี่อันนี้มันเป็นสวนสนุกอย่างนั้นเหรอเขาแค่เอามาจอดไม่ไม่ใช่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอย่างนั้นเหรอโอ้โหและยังไงนี่เอายังไงต่อวะเนี่ยโอ้โหหรือว่าอ่ะอ่ะอ่ะแม่งเอ้ยหัวเรือยังไม่ให้ขึ้นเลยอะไรเนี่ยแล้วมาผลักทำไมมาผลักทำไมโอ้โหก็แค่แซงคิวนิดเดียวอ่ะเอ้ยเออเอาดิเตะแม่งเลยหืมอย่าหืออย่าหือโน่นโน่นน้องชายผมมาจองคิวไว้ให้แล้วตั้งแต่เมื่อวานซืนโอ้โหจังหวะนี้เออไม่มีทางโจรสลัดไม่ไม่ไม่ใช่ความฝันอย่างเดียวแน่นอนน้องๆโอ้โหเอาอย่างไงดีเอาอย่างไงดี น้องๆช่วยดำคิดหน่อยดำอยากเป็นโจรสลัดนะครับผมเออไอ้ก้า เองไปเรียกยูฟี่มาเดี๋ยวนี้เลยโอ้ ไม่ไหวแล้วน้องอดัมผิดหวังโดนดำฆ่าตัวตายเออแม่เอ้ยไปตายอีก <laughs> เอ้ย ดำน้ำดำผุดดำว่ายโอ้โห น้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวอดัมขอขี่เรือไปรอบๆก่อนนะครับผมดูดิว่าเรือลำอื่นๆเนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันสินะ จังหวะนี้ เราถือว่ามาเป็นการท่องทะเลแล้วกันโอ้โหเดี๋ยวดูดิน้องๆเรือแม่งเหมือนจริง เนี่ย Going Merry ชัดๆเออแต่ว่าดำลืมนึกไปว่าตอนนี้ Going Merry มันมันจมไปแล้วนี่หว่าโอ้โหดูไกลๆนี่โอ้โหกลุ่มโจรสลัดหมวกเออสลัดอะไรกลุ่มโจรสลัดไอ้เวนกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแน่ๆเลยโอ้โห เนี่ยเนี่ยถ้าเมียดำเป็นคนขับเรือนะบอกเลยไม่มีลำไหนกองทัพเรือจะมาตามทงตามทันโอ้โหไม่มีทางนี่แล้วก็มีคนมาเที่ยวเยอะด้วยนะครับอดัมก็นึกว่าเป็นกอง อ่าอะไรวะกองโจรอ่ะแบบว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจริงๆอ่ะเออโหน้อง เอาเอ้ยเป็นไงบ้างน้องโอ้อดัมก็ถือว่าวันนี้พามาดูเอ่อเรือโจรสลัดหมวกฟางแล้วกันนะครับผมถ้าน้องชอบแล้วก็ให้น้องๆช่วยกันนะครับกดถูกใจนะแล้วกดติดตามให้อดัมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอดัมนะวันนี้อดัมขอตัวลาไปก่อน <laughs> ขับเรือขึ้นบกแม่งเลยเวน